ความสมดุลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าพูดทางภูมิสังคมก็คือความพอดีของสังคม ถ้าพูดเรื่องทรัพยากรสิ่งแวดล้อมหรือความเป็นธรรมชาติเนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องความหลากหลาย ในการพัฒนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าจะต้องสร้างสมดุล เป็นหลักเดียวขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือการเดินสายกลาง เป็นการทรงตัว เปรียบเสมือนการเดินของขาทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งความพอดีสายกลางเนี่ยก็จงอยู่อยู่กับกลาง ระหว่างทางสองข้างที่สุดโต่งและเลวร้าย ฉะนั้นการสร้างสมดุลก็เดินแต่กลาง ไม่เดินสุดโต่ง นี่เป็นหลักของการพัฒนา ทั้งเรื่องพัฒนาสังคม พัฒนาสิ่งแวดล้อม พัฒนาฐานรากของชีวิตหรือของประเทศ คือระหว่างสมดุลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีงามนะครับ มันเป็นเรื่องพอดี มันเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ไม่ใช้ความสุดโต่งไป ทั้งการพัฒนาชีวิต การลงทุนชีวิต การพัฒนาเศรษฐกิจสังคม แม้แต่หลักของการตลาด การซื้อขายก็ตาม ฉะนั้นต้องสมดุลพอดีเรื่องของความคิด เรื่องของแผนการตลาด เรื่องของยุทธศาสตร์ เรื่องของเป้าหมาย และที่สำคัญเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ใช้ชีวิตอย่างพอดีพอประมาณ ซึ่งสมดุลก็จะใช้ร่วมกับทางสายกลางหรือหลักพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยิ่งการอยู่ร่วมในสังคมยิ่งสำคัญนะครับ แม้แต่การลงทุนก็เถอะ จะต้องมีการวิจัย นั่นก็คือการใช้ทฤษฎีและปฏิบัติควบคู่กันไป อย่างเช่นที่ศูนย์ศึกษายางนาแก้หนี้แก้จน ก็ใช้การศึกษาวิจัยทั้งปริยัติและปฏิบัติมาครบรอบ สิบ ปีแล้ว ฉะนั้นต้องเรียนรู้เรื่องของสายกลางและสมดุลให้ดี สมดุลในพื้นฐานของดินน้ำป่า คือทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาด เรื่องของการผลิต เรื่องอุตสาหกรรม เรื่องการเกษตร สำคัญนะครับ สมดุลคือสายกลางอยู่ตรงกลางระหว่างความสุดโต่งที่เลวร้ายทั้งสองข้าง เราอยู่ในที่ปลอดภัยครับ